สวัสดีครับ มาพบกับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์กันต่อนะครับ ครับเราก็มีทั้งพระเครื่อง พระพุทธรูป นะครับหรือพระบูชา ครับมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับก็เอามาให้ท่านชม ก็ผม เป็น ข้าราชการครูบำนาญนะครับก็ปลดเกษียณมาหลายปีก็อยากจะเอา เอ่อพระมา ให้ท่านชมกันนะครับ พุทธลักษณะของพระ แล้วก็เนื้อของพระ พระกรุเป็นยังไงพระยุคใหม่เป็นยังไงอย่างนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชม บางท่านก็มีพระอยู่ก็อยากจะรู้ว่าพระของตัวเองเป็นยุคไหนสมัยไหนเป็นพระใหม่หรือพระเก่า นะครับก็ ผม พอมีความรู้บ้าง นะครับก็จะให้ อธิบายให้กับท่านชมแล้วก็มีพระเอามาให้ท่านชมด้วยมีทั้งพระพุทธรูปแล้วก็พระเครื่อง แล้วก็มีหลายอย่างนะครับก็ที่จะให้ท่านผู้ชมดูกัน นะครับ คลิปนี้ก็มาชมพระ เนื้อชินและเนื้อดินนะครับของ ลพบุรี พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์ หูพระหูยาน ลพบุรี แห่งกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี ปฐมกุพระเครื่องยอดขุนศึกเมืองระโว ด้านพุทธคุณเป็นเลิศทั้งด้าน อยู่ยงคงประพันชาตรีตามแบบฉบับของขอม แล้วก็เมตตามหานิยมครบครัน มีทั้งเนื้อชินเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อดินนะครับ วันนี้ก็ให้มาชม เนื้อชินนะครับเนื้อชินเงินกับ เนื้อดิน ครับ พระแห่งเมืองละโว เป็นพระที่สวยงามนะครับ พิมพ์หรือ แบบของพระสวยนะ ครับนี่ก็จะเป็นด้านล่างอาจจะเป็นบัวสองชั้นเนื้อก็จะระเบิดนี่ครับ พระ เก่า นะครับออกจากกุแท้เนี่ยเนื้อจะต้องระเบิด จริงเนื้อชินเนี่ยต้องระเบิดให้เราเห็นนะครับ ด้านหลังเนี่ยส่วนมากจะเป็นลายผ้า ทุกกุนะทั่วประเทศไทย นะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น นะ เนื้อจะระเบิด ระเบิดนี่เขาจะระเบิดจากข้างในขึ้นมานะครับนะ นะ นะครับ อันนี้ผุหลุดออกมาเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นบัวสองชั้น อีกองค์ครับ ผิวแต่ละองค์ที่เก็บไว้มันจะออกมาไม่เหมือนกันนะนะ เพราะว่าได้มา แล้วก็พระเนี่ยจะอยู่ เอ่อร่างมั่งบนมั่งอะไรเงี้ยจะทับถมกันนะครับ นี่ฮะหูยานนะ นี่ นะครับยาว เนี่ยสวยนะครับเนี่ยไม่ ไม่โตนะเลี่ยมทองได้เลยครับ ผมก็เอาเปลี่ยนใช้อยู่ตลอดนะครับ พระโคไทยมั่งลพบุรีมั่งอยุธยามั่ง นาดูนมั่ง ภาคทางเหนือมั่ง ส่วนมากจะจะเนื้อระเบิดนะครับถ้าพระ ถ้าพระกุเนื้อจุกเนี่ยเนี่ยเนื้อจะระเบิดขึ้นมานะครับจะผุก่อนออกไปนะครับเนื้อจะต้องเป็นอย่างนั้น นะ เพราะเขาแห้งจัดนะฮะ เขาเรียกว่า พระหมดยาง นะครับเนี่ยฮะ ครับจะระเบิดออกไปนะครับเนี่ย นะฮะ อันนี้ก็มีเริ่มมีผุ นี่เนื้อชิ้นนะครับนะเนื้อชิ้นเงินนี่อันนี้อันนี้จะเป็นน้ำเยิ้มๆเป็นน้ำเหนียวเหนียวนะฮะเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นมาผมต้องคอยเช็ดเรื่อยอ่ะ นะฮะพอนั้นเสร็จแล้วเขาจะมากัดผิว กัดผิวขึ้นมาเสร็จปั๊บไอ้คราบไข่ข้างในมันก็จะผุดขึ้นมาเนี่ยครับ นะเป็นน้ำเหนียวเหนียว นะ แทบทุกกุเลยนะครับเป็นอ้าวอันนี้ เนื้อเนื้อชิ้นเงินจะมีอยู่สี่องค์อันนี้เนื้อดินฮะเนื้อดินนะครับดูเนื้อดินนะ เนี่ยครับ อันนี้เนื้อดินนะ จะมีคราบไข่คราบปลา นะ นี่ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างไม่ได้ทำ นะครับ สวยนะฮะ พระหูยานลพบุรี นะครับ วัดพระศรี ชื่อเสียงดังนะครับ ครับเป็นพระประวัติศาสตร์เลยนะฮะ ทางแถวลพบุรีเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น ปฐม ปฐมปฐมกุ ของพระเครื่องยอดขุนศึกเลย นะครับแห่งเมืองละโว ด้านพุทธคุณเนี่ยไม่ต้องคุยกันแล้วครับ นะเป็นเลิศทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีตามฉบับของขอม เพราะว่าพระยุคนี้ ขอมจะเป็นคนสร้าง แล้วมีเมตตามหานิยมครบครันนะครับ นะ และจะมีทั้งเนื้อชิ้นเนื้อเงินเนื้อ ดินนะฮะ แต่ที่ผมมีนี่จะมีเนื้อชินเนื้อเนื้อชิ้นเงินกับ เนื้อดิน ครับก็โทรมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์รายการกล้องส่องพระสยาม มีพระให้ท่านดูได้หลากหลาย แล้วจะเน้น ให้การดูพระ มากกว่าที่ว่า เออพระสร้างมายังไงอะไรยังไงนะครับ ให้ดูเนื้อเป็นเนี่ยครับ ผมก็เอาพระ อย่างนี้เป็นของโขทัยนะฮะ ก็เรียกว่าพิมพ์ ปาง ปกโพบัลลังก์นะครับ พระร่วงนั่งปกโพบัลลังก์ นี่จะเป็นพระใหญ่พระพิมพ์ใหญ่ ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น พระสามหรือ เนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าโมคคราสารีบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คาดว่าอย่างนั้นนะแต่เป็นพระเก่า ตั้งแต่รุ่นปู่ผมเนี่ยผมเอาไว้ดูเนื้อนะครับเอาไว้ดูเนื้อ เป็นครูนะครับ